สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสหายพาเที่ยวเป็นช่องที่
ครับผม
ตอนนี้ดังที่สุดใน YouTube คือแบบเปิดเข้า YouTube ปุ๊บจะต้องได้เป็นอันดับหนึ่งเลยสำหรับใครที่ยังไม่ได้
อ่า ใช่
search ว่า สหายพาเที่ยว search ได้เลยนะคะเพราะ
ให้พาเที่ยว กดติดตามด้วยนะ
อ่าเพราะว่าเดี๋ยวเทปต่อไปก็คือจะมีพิธีกรคนใหม่แล้วนะคะพี่โก้จะไม่อยู่แล้วล่าสุดอ๋อไม่ใช่
อ่า <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่รีบพูดทันทีเลยว่าไม่ใช่
แขกรับเชิญแค่นั้นเองเออเชิญมาเชิญมา
โอเค
อ่าแล้ว
ตอนนี้นะคะเราอยู่หน้าร้านโกดังยำนะคะก็คือวันนี้เราจะมาเสิร์ฟเมนูยำแซ่บๆกัน
อ่า ใช่
เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าพี่โก้ว่ายำเมนูอะไรของเขาที่ที่นี่เรียกว่าเด็ดอะไรที่ว่าแซ่บเดี๋ยวเราไปลองกันค่ะ
แซ่บ ไปลองกันเลย
ไปที่
ไปกันเลยไป
เฮ้ยพี่โก้แป๊บนึง
อ้าวทำไมอ่ะมีอะไรเหรอ
วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษมาร่วมรายการของเราด้วย
ฮะ จริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า
ดูพี่โก้ดีดานะ
ดีดาสิ
นี่คิดถึงภรรยาที่บ้านบ้างคิดถึงคิดถึงลูกที่บ้านบ้าง
<laughs> ไม่มี โสด โสด
โสดขึ้นมาทันทีเลยพอมีแขกรับเชิญนะคะวันนี้
<laughs>
ขอต้อนรับน้องโซเฟียเน็ตไอดอลหาดใหญ่ค่ะ
อ่า เอ้
นี่เข้าตรงกลางเลยนะคะ
ย โอ้
เสียงปรบมือดังกว่านี้หน่อยได้ไหมคะ
ย อ้ายโอ
สวัสดีค่ะ
้
ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีพี่โก้ก่อนนะคะ
ย สวัสดีค่ะ
แล้วก็สวัสดีพี่ข้าวนะคะเออ
แม่ ทำไมไม่หวัดดีซบอก
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
เบาได้เบาค่ะ
วันนี้นะคะเดี๋ยวน้องเฟียจะ มาร่วมรับประทานอาหารแซ่บๆจากทางร้านของ
อ่
อ่
เรานะคะ
า
า
เดี๋ยวเราแนะนำตัวอย่างเป็นทางการก่อนค่ะ
อ่าแนะนำตัว
ค่ะชื่อโซเฟียนะคะ ตอนนี้ก็มีงานอีเวนต์แล้วก็มีผลงานก็คือเป็นการ
อืม
cover เพลงนะคะ ลงทางช่อง YouTube ของตัวเองนะคะ
โอ้ย
ก็
อืม
โซเฟียสไตล์ค่ะ แล้วก็มีงานบริษัทก็ทำส่วนใหญ่ก็จะเป็นอีเวนต์ทั่วไปค่ะ
อืม อ่า
ฝาก Facebook ติดต่องานทางไหนได้บ้าง
ฝากด้วยเลย
อ่า Facebook นะคะก็โซเฟียโซเฟียนะคะ สามารถติดต่องานได้ผ่าน Facebook เลยค่ะ หรือว่าสามารถติดต่องานได้ผ่านช่อง
อืม
YouTube Channel นะคะสามารถเข้าไปดูได้เลยค่ะ
อือหือ
เพราะว่าจะมีรายละเอียดอยู่ในคลิปต่างๆนะคะ
ขนมอบกรอบสองเล กินกับอะไรก็อร่อย มีจำหน่ายแล้วที่ Big C Extra ร้านกาแฟพันธ์ไทย ในปั๊มน้ำมันพีที ทั่วจังหวัดสงขลา และที่ทำการไปรษณีย์ทั่วประเทศ
ช่วงแกะสูตรทำอาหารกินเองที่บ้านก็ได้ครับอ่าตอนนี้วันนี้เราจะมาที่ไหนก่อนครับในในช่วงนี้ที่เราจะทำอาหารแกะสูตรกัน
เดี๋ยวเราไปเข้าครัวกันเลยค่ะ เมนูที่เราจะแขกสูตรก็คือมีชื่อว่ายำหอยแครงค่ะพี่โก้สูตรปลาร้าด้วย
โอ้ยของชอบด้วยของชอบด้วย
เข้าครัวกันเลยค่ะพี่โก้
เข้าครัวเลย
อาหารที่เราจะทำในวันนี้ก็คือเป็นเมนูอะไรคะ
เออจะเป็นยำหอยแครงน้ำปลาร้าค่ะ
อืม
พูดแล้วน้ำลายแตก
น้ำลายแตกมากพี่คือแบบว่าเห็นเห็นน้ำยำแล้วแบบจี๊ดจ๊าด
<laughs>
ใช่ค่ะ
อลังการมากเออ
โดยเฉพาะปลาร้าเนี่ยเป็นของชอบเลย
พี่โก้กินปลาร้าไหม
อืม
กินฮะกิน
โอเคค่ะ
แล้วขอถามหน่อยได้
อ่า
นัวๆไปเลยค่ะ
ไหมคะถ้าเกิดว่าใครลูกค้าที่ไม่กินปลาร้า
แจ้งได้ค่ะแจ้งได้เลย
ออเดอร์ได้แจ้งได้
อ่
ค่ะว่า
อ๋อ
เออกินปลาร้าไม่กินปลาร้าหรือว่าแบบบางทีเราก็จะให้ชิมค่ะ
า
อ่า
ว่าเอ้ยหวานเปรี้ยวเค็มเผ็ดอะไรเงี้ยประมาณนี้ได้ไหม
อ่าโอเคค่ะ
ใช่จะได้
อืม
happy กัน
แล้วก็ที่นี่รู้สึกว่ารีรีวิวความเผ็ดได้ด้วยใช่ไหมเหมือนกับว่า request ได้อ๋อ
ใช่ค่ะ ใช่ request ได้เผ็ดมากเผ็ดน้อยเผ็ด
ดูดู
อืม
กลางอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
โอเคค่ะ
ดูจากหน้าได้ไหมครับว่ากินแล้วมันหน้าแดงอะไรเงี้ย
อ๋อ
ถ้าแก้มแดงๆนี่ก็ใช่
คือถ้าไม่พอก็คือแบบขอให้ลูกค้าพาพริกมาเองอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ส่วนใหญ่จะ
<laughs>
จะดูจากเหงื่อค่ะ
แต่
อ๋อ
โต๊ะไหนที่สั่งแบบเผ็ดๆก็จะแบบหน้าเหงื่อแตกแล้วก็จะ
อ่า
อ๋อ
เหงื่อจะเต็มหน้า
ให้โดนแล้ว
อ่าโดนแล้วโดน
โดนแล้วค่ะ
โอเค
แล้วอ่ะ
มาค่ะเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะคะ
อ่าเริ่มกันเลย
เลย
ใช่ อันดับแรกก็จะเป็นพริกค่ะตัวนี้นี่ก็จะ ปั่นกันยั่วๆบดๆมาก
ต้องร้องไห้
อืม
ๆร้องไห้ค่ะ
น้ำน้ำลายสอเลยตอนเนี้ย
ใช่ไม่หวั่นแม้
เอ้ย
พูดเลยว่าต้องร้องไห้
ช่วงพริกแพงนะคะเพราะว่าร้านเราเต็มที่อยู่แล้ว
แม่จ๋าขออนุญาตกลืนน้ำลายแป๊บ
ค่ะ
คือแบบ
ต่อมานะคะจะเป็นน้ำน้ำปลากวนสูตรของ
อืม
โอ้โห
ทางร้านค่ะ
อ๋อ
ใช่
น้ำย
วันนี้ก็จะนัวมากใช่เป็นน้ำยำของทางร้านนะคะ
โอ้โหน้ำ นัวจริงๆน้ำยำ
ใช่
อืมเห็นสี
ที่นี่ไม่ใช่แค่
ตามกันด้วย
ก็รู้เลย
สูตรเด็ดนะคะแม่ค้าก็เด็ดด้วย
ใช
หมดสวนแล้วค่ะ
่
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นน้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้านี้ก็ทางร้านเคี่ยวเองนะคะสะอาดถูกหลักอนามัยแน่นอนค่ะ
อืม
ปึ๊บ
อืม
ตามกันด้วย
อืมน้ำลายสอแล้ว
น้ำมะนาว มะนาวคั้นสดค่ะทางร้านคั้นเองทุกลูกค่ะ
อ่า
ำอร่อยและได้สุขภาพเปรี้ยวจีจาสะใจด้วย
ใช่
อ่า
มะนาวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
น้ำยำก็จะสีประมาณนี้นะคะพอใส่ปลาร้า
อืม
แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน
ใช่
อ่า
จากนั้นก็จะมาใส่เครื่องค่ะ
นอกจากนั้นก็เติมเครื่อง
อ่า
เครื่องมีอะไรบ้างคะ
เครื่องนี้ก็จะเป็นผักชีฝรั่งค่ะ
หนึ่งค่ะ
อ่าหนึ่ง
นี่นะคะ ปึ๊บก็ตามด้วยหอมแดงซอยค่ะ
อื
หนึ่งค่ะ
ม
ซอยปึ๊บ
เตรียมตัว
แล้วก็มะนาวค่ะ
มะนาวค่ะ
อืมมะนาวเปรี้ยว
หั่นเป็นแว่นๆ
อ่า
นะคะมะนาวเปรี้ยว
แบบนี้ใช่ค่ะ
อืม
อืม
เอาเอาเปรี้ยวเอาเปรี้ยวจัด
นี่
นี่คือใส่ทั้งมะนาวนี้แล้วก็มะนาวสดด้วยโอ้โห
ใช่ค่ะ อันนี้เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวค่อยโรยด้านหน้าเนี้ยค่ะได้ประมาณนี้แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้า
โอ้ my gosh กันเลยทีเดียว
อ่า
กัน
ยืนดูยังมีความหวัง
เออ
ทีนี้อยากจะถามหอยแครงหอยแครงเราต้อง
หอยแครงตัวนี้ก็จะเป็นหอยแครงลวกค่ะเราก็จะลวก
สั่งได้ไหมครับว่าว่าให้มันสุกมากสุกน้อยอ่า
ใช่ สั่งได้ค่ะว่าสุกมากสุกน้อยเลือดเลือดบางคนชอบทานแบบเลือดเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ครับ
ไม่ไม่ไม่สุกเลยก็ได้
ใช่ก็ซา
อ่า
อ๋อ
ซิมิไปเลยค่ะ
ค่ะ
อะอย่างนั้นก็คือไม่ต้องอะไรเลย
ซาซิมิไปเลย
ที่นี่กินเปลือกไม่ได้ใช่ไหมคะหอยแครง
นี่นะคะ เปลือกเหรอคะก็ถ้าลูกค้าอยากทานก็ถ้าถ้าไหวก็เคี้ยวค่ะ
ไม่เดี๋ยวเอาค้อนมาให้
หาไม่คิด
ค้อนทุบ
หาไม่คิด
ขออนุญาตราดน้ำยำนะคะ
ได้เลยค่ะ
โซเฟียลองกินดูไหม
ฟ้ามือจะบังหรือเปล่า
ได้ค่ะพี่
เรียบร้อย
เสร็จ
ว้าว
ค่ะ
แล้วค่ะ
อ่า
ชื่อเมนูว่า
ยำหอยแครงน้ำปลาร้าค่ะ
โอ้โหย
สุดว้าวมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปนั่งกินกันที่โต๊ะค่ะ
อ่า
เมนูที่ตั้งอยู่ตรงหน้าเราก็คือเป็นเมนูเด็ดๆจากทางร้านทั้งนั้นเลยพี่โก
ใช่เลยน่าทานทั้งนั้นเลยครับ
้ นี่เมนูแรกนะคะ
อ่า
ปลาหมึก
ปลาหมึก
กุ้งแช่น้ำปลากัว
กุ้งแช่น้ำปลาอ่า
แล้วก็หมี่ของเขากินกับน้ำยำก็คือเด็ด
มี มีกระเทียมด้วยอ่า
ค่ะแล้วก็ตามด้วยพี่โก้
อ่าที่เมื่อกี้เราทำกันใช่ไหมก็เป็นหอยแครง
แล้วก็ตามด้วยยำแมงกะพรุนค่ะ
อ่า
นอกจากนั้นยังมีเมนู
โอเค
signature จากทางร้านอีกด้วยตามมาด้วยสองเมนูด้วยกันค่ะน้องเฟียพี่โก้ค่ะ
มีอีกเหรอ มีอีกเหรอโอ้ยจ้า
ใช่ค่ะ
จะบอกเลยว่ายกมหาสมุทรมาเลยทีเดียวนะ
โอ้โห
ใช่ มาเลยค่ะ มาได้เลยค่ะเมนู signature นะคะ
มาได้เลยน้องจี้มาเลยมาเลย อ่า
โอ้โห อ้อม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 ไกลมาก
เอาเอาเอาไปไหนเนี่ย
อ้อมไกลมาก
Signature ของทางร้านเรานะคะจะมีเป็นเอ่อตัวแรกนี้จะเป็นยำหมูทอดน้ำปลาร้าค่ะตัวนี้จะเป็นหมูหมูทางร้านเราจะไม่เหมือนใครเพราะว่าจะมีการหมักเครื่องอะค่ะที่เป็นสูตรพิเศษของทางร้านใช่แล้วก็ทอดจนกรอบเลือกสามชั้นที่แบบมีความฉ่ำอะค่ะทอดจนกรอบแล้วก็ถึงจะเอามาทำเป็นยำ
อ่า อืม อ๋อ อืมอืมอืม อ่า
ส่วนทางนี้จะเป็นหมูสามชั้นสไลด์ค่ะแล้วก็
อ่า
ราดน้ำยำเป็นยำน้ำปลาร้าเหมือนกันค่ะ
อืม อ่าฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้
ก็คือปกติเราไปร้านอื่นจะจะไม่ค่อยเห็นสองเมนูนี้นะพี่
อ่า
ใช่ไม่ไม่ไม่เห็นเลย
นี่ยำหมูสไลด์
อืม
เดี๋ยวต้อง
แล้วก็ไม่แล้วหมูทอดไม่ค่อยเห็นใครหมัก คืออยู่ๆก็เอาหมูทอดเลย
ใช่ค่ะส่วนใหญ่ก็จะทอดเลยใช่ค่ะ
อ่า
ของเราก็คือกินเปล่าๆได้
แล้วที่ผมสังเกต ที่ผมสังเกตนะ ทุกเมนูจะต้องมีอะไรทราบไหมฮะข้าวโพดฮะเห็นไหมฮะนี่คือเขาเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของร้านเลย
อ๋อ ใช่ค่ะเพราะว่าอยากให้ลูกค้าได้กินแบบกินแกล้มกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าเป็นร้านอื่นก็อาจจะต้องสั่งเพิ่มแต่ร้านเราก็คือใส่ไปให้เลยในปริมาณประมาณเนี้ยค่ะแต่ถ้า
นะฮะ อ่า อ่าฮะอ่าฮะ อืม อืม
เฮ้ยอยากทานให้จุใจกว่านี้แบบก็สั่งพิเศษได้แบบ combo มาเลยแบบ
อ๋อ
combo ข้าวโพด combo เครื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า แยกมาเลยจานหนึ่งเลย
ใช่
รู้สึกถึงความจริงใจของร้านค้า
<laughs> ไอ้จ๋า
นี่รู้สึกถึงความจริงใจ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ
อ่า อ่าฮะ
อ่าน้องเฟียแจกจานเลยค่ะ
อาแจกจานเลยแจกจานตัวนี้เลย
หมูทอดเลยค่ะ
นะฮะเพราะว่าเป็นคนชอบหมูหมูทอดอยู่แล้วยิ่งไม่เป็นหมูหมักนี่โอ้ยิ่งชอบเลยอืม อืม อร่อยมากครับหมูนุ่มด้วยหมูนุ่มด้วย นี่ขนาดทอดแล้วยังนุ่มเลยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ราดน้ำยำฉ่ำๆเลยค่ะตัวนี้
อืม
ยิ่งหมูเขาดูดน้ำยำเยอะเท่าไหร่อะค่ะมันจะยิ่งเข้าเนื้อจะยิ่งยิ่งฟิ
อืม
อืม
นใช่ค่ะ
ขอทานข้าวโพดนะชอบข้าวโพด
ใครชอบเปรี้ยวๆก็มีมะนาวนะคะ
นี่คือแบบว่าป
อืม
<chuckles> ทานได้จริงๆนะคะมะนาวที่ใส่ลง
ลาร้าคือ
มะนาวได้เลยครับได้แล้วครับความเปรี้ยวได้เลย
ไปค่ะ
อืม
หมูสไลด์นะ
อร่อยมากอ่ะ อืม
ยังไงบ้างคะ
อืม สุดยอดเหมือนกันสุดยอดสมแล้วที่เป็น signature ของร้านเลย
มีแม่ค้าก็แบบ
ลองชิมลองชิม
ขนาดยำทุกวันนี่กินกัน
อืม อ่าตัวใหญ่ทั้งนั้น
ทาน
กุ้ง
เลย
กับ
ตัวใสมาก
อ่า
นี่น้ำจิ้มค่ะ
อ๋อทานคู่กับน้ำจิ้มนะ
จิ้มซีฟู้ด
อ่า
คะ เดี๋ยวตัดหาง
ใช่
กันทาง
กุ้งออกก่อนนะคะ
อ่า
แล้วก็ตามด้วยน้ำจิ้ม
แต่เขาบอกว่าหางกุ้งเป็นวิตามินไม่ใช่เหรอ
<laughs> ข้าวอยากได้วิตามินไหม
พอดีว่าไม่เป็นไรค่ะวิตามินที่บ้านเยอะแล้วขอบคุณนะคะสำหรับณจุดนี้
<laughs> อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวตามด้วยน้ำจิ้มค่ะ
ราดไปเลยค่ะ
เออราดไปเลย
เอาเลย อ่ำโอ้โห
อื
ย
ม
นี่
นี่ถ้าได้ยินเสียงเคี้ยวก็คือกึ๊บกึ๊บกึ๊บ
อืม อืม อืม
กุ้งมันเหมือนเป็นเยลลี่เลยอ่ะ
ไอ้ย
เนอะ
เพราะ
า
สดมาก
ว่าอะไร เพราะว่าเขาเป็นไตเรือ
ใช่ค่ะ
ๆเขาเป็นไตเรือ
ณจุดจุดนี้ก็ลงไปงมกุ้งอีกแล้ว
โอ้โห
อ่ะน้องเฟียตามด้วยเมนูถัดไปค่ะ
อ่า
ค่ะ เออเมนูนี้ได้ไหมพี่
เมนูนี้แมงกะพรุน
ตอนนี้ยำแมงกะพรุนค่ะ
อ่า
แมงกะพรุน เอาจริงๆนะไม่เคยแบบไม่เคยทานที่ไหนมาก่อนเลยแบบเห็นแบบเป็นน้ำยำแบบราดน้องได้ท่วมตัวมาก
อ่า อ่าฮะ
นะคะ
อืม
อืม
ดึงไหมคะดึงดึงเลยไหม
สุดยอดเลย
เดี๋ยวลืมมากพี่
นี่ขนาดเรา ขนาดเรากินมาสองอย่างแล้วนะเรายังรู้สึกน้ำลายสอเลยเวลาเห็นคนอื่นกินอย่างอื่นเนี่ย
แต่ signature ก็คือแบบว่าความสดนี่มันมันดูมันแบบมันกินแล้วมันแบบมันอร่อยอ่ะพี่มัน
อืม อ่า เดี๋ยวขอหอยแครงหน่อยนะ
เอาเลยค่ะ
แล้วก็น้ำยำคือนัวมาก
นัวมากนัว
พอจะบอกสูตรที่ร้านได้ไหมคะน้ำ
อืม
จริง
ยำนี้อะไรยังไง
นัวมากเลยค่ะพี่
ก็มาซื้อได้เลยค่ะ <laughs> สูตรก็คือมาขอซื้อน้ำยำได้มีมีทำน้ำยำขายนะคะเผื่อว่าใคร
อืม ซื้อได้เลย อืม
เอาไปทำเองกินที่บ้านก็ได้อ่า
ไม่อยากจะต้อง ใช่แบบใครแบบไม่อยากเตรียมเตรียมของที่จะต้องกวนน้ำยำอะไรอย่างเงี้
อืม
ใครมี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 บันไดไหมคะรู้สึกว่ามันสูงเกินไป
ยค่ะ
<laughs> เอามือจับได้ไหม
โอเคได้ไหมยังยืดอยู่
ได้นะคะ
ใช่ทางยำทางร้านก็มีน้ำยำแบบใส่พาสเจอร์ไรซ์ขายค่ะเผื่อใครแบบอยากทำทานที่บ้านแล้วก็ไปซื้อวัตถุดิบเอาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ราดน้ำยำจากทางร้านตอนนี้จะเป็นเส้นหมี่ขาวค่ะลวกแล้วก็คลุกเคล้ากับน้ำมันกระเทียมเจียว
อืม อ๋อ อืม
อ๋อนี่เป็น
อืม
ใช่
เส้นหมี่ขาวเหรอคะ
อืม
กระเทียมเจียวคือเจียวเองไหมคะ
พี่
เจียวเองค่ะกระเทียมทางร้านเจียวเอง
ขอชิมหน่อย
อร่อยมาก
ปลูกกระเทียมเองด้วย
ปลูกกระเทียมเอง
โอ้กระเทียมเอ็มด้วย
นอกจากจะเป็นไตเรือแล้วยังเป็น
ปูกระเทียมเองอีก
อ๋อ
เกษตรกรอีกด้วยค่ะ
น่าใช่ค่ะต้องเป็น
อันนี้หยอกค่ะอันนี้หยอก
แล้วผักนะผักใบเขียว
ทานคู่กับยำคือ
โอ้โห
คือนัวค่ะหมี่ของเรา
อืม นี่
อร่อยเพราะว่ามันเป็นกระเทียมเจียวเองแล้วมันกรอบอร่อย
ใช่ค่ะเพราะว่า
ขอ
คือคือมันสด
เจียวเองไม่เหม็นหืนด้วย
อืม
มันสดจนที่ว่าเราไม่อยากหักหักหางเลยนะ
สรุปก็คือจะกินหางด้วยเหรอคะ
เราจะกินทั้งหมดเลยใช่
ได้กินเพราะว่าหางมีวิตามิน
อืมอืม
เดี๋ยวหางเหลือกี่ตัวนะเอามาที่พี่โก้ได้หมดเลย
คือว่า
ได้หมดเลยตัดหางให้พี่โก้เลยค่ะ
เดี๋ยวหลังไมค์นะคะหลังไมค์ก็คือจะเก็บหางไว้ให้
อันนี้จะเป็น signature หมูแล้วก็ไม่เคยกินกับอันนี้มาก่อนปกติเขาจะทานกับเหมือนกับ
เส้นหมี่ขาว
ข้าวเหนียว
ขนมจีนเนาะ
ใช่
อ่ะ
แต่ว่าอันนี้คือแบบว่าเดี๋ยวจะลอง
ค่ะ
อืม
เข้ากันไหมคะ
อืม
น้ำยำอร่อยมากอ่ะ
อร่อยอร่อย
น้ำยำอร่อยมากพูดเลย เนี่ย น้ำยำนี่เดี๋ยวกินเสร็จแล้วเดี๋ยวเก็บแช่ตู้เย็นไว้เลย
เนื้อหมูคือพี่ดีมากมันมีความกรุบมีความกรอบแล้วก็มีความแบบนิ่ม
เอามารวมๆกัน
นอกจากจะเป็นไต่เรือแล้วเป็นเกษตรกรเขา
อืม
เลี้ยงหมู
ยังเลี้ยงหมูเองด้วย
เชือดเองกับมือทุก
แมงกะพรุนกรุบกรุบเลยนะแมงกะพรุนนี่กรุบกรุบเลยอะ
อร่อยมาก
ถ้าดูจากแบบในเมนูอะค่ะ rate ก็คือจะไม่สูงเลยค่ะ
ไม่สูงเลยนะโอเค
ใช่เหมือนอย่าง
ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะ
เริ่มต้นที่หกสิบบาทค่ะ
เริ่มต้น
อืม
อ่าสูงสุดเท่าไหร่
ดีเลย
สูงสุดก็จะอยู่ที่ประมาณ
ร้อยกว่าบาท
เออ ร้อยกว่าบาทค่ะไม่เกินใช่เพราะว่าบางตัวแล้วแต่วัตถุดิบเหมือนปูม้าอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วแต่วัตถุดิบว่าหนักกี่โลอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็จะ
ร้อยกว่าบาท อ่า โอเคเลย ราคามาตรฐานราคามาตรฐาน อืม อ่า
แล้วก็
ตามนั้น
ปริมาณที่ให้แต่ละจานคือเยอะมาก
ใช่
แต่
เยอะเยอะ
ค่ะ
แต่คุ้มอ่ะ
พี่เยอะ
อิ่มอะค่ะคือทานอิ่มอะ
คือหกสิบก็จริงแต่คุ้มอ่ะ
ใช่
อ่า
เริ่มต้นที่หกสิบนะคะ
อ่า
ใช่ค่ะเริ่มต้นที่หกสิบบาท
โอ้อร่อย
ค่ะร้านก็จะตั้งอยู่ในซอยเออซอยหนึ่งศุภสารรังสรรค์ค่ะจะอยู่ใกล้ๆกับวัดฉื่อฉางเลยค่ะคือถ้าถ้าใครรู้จักก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเจ๊เฮียงตรงต้นซอยค่ะขับเข้ามาในซอยเลยแล้วก็จะอยู่ขวามือเกือบถึงกำแพงวัดค่ะ
อ่า อ่า ก่อนถึงก่อนก่อนถึงประตูด้านข้างของวัดชื่อฉาง
ใช่ ใช่ใช่ค่ะร้านก็จะเป็นโกดังเด่นๆอย่างนี้เลยค่ะมีอยู่ร้านเดียวที่เป็นโกดัง
อ่า อ่าฮะ อืม
เด่นๆแบบนี้
มีเพจไหมคะเบอร์โทร
ค่ะเพจก็ใน
อ่า
Facebook นะคะก็จะโกดังยำภาษาไทยเลยค่ะเบอร์โทรนะคะศูนย์ แปด สี่ สอง สาม สอง หก สี่ หก สองค่ะเผื่อจะสำรองที่นั่งหรือว่าโทรมาถามว่าวันนี้มีวัตถุดิบอะไรเป็นพิเศษอยากทานปูม้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะได้เตรียมไว้ให้สดๆเลยใช่ค่ะ
อืม อืม
หรือว่าใครแบบจะมาเยอะๆจัดเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถแจ้งได้นะคะเพราะว่าทางร้านก็จะได้จัดพื้นที่ไว้ให้ค่ะ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ครับ
เราทีมงานสหายพาเที่ยวนะคะรู้สึกว่าแซ่บแล้วก็สะดุ้งลิ้นมากถึงขนาดกับว่าเรียกรถดับเพลิงเลยค่ะพี่ค่ะแซ่บมากเลยนะคะพี่โก้เดี๋ยวเราลารายการกันไปเลยค่ะแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนค่ะ
ครับ ตอนนี้ปากแดงแล้วฮะ ครับผมก็นิวมิสูหาดใหญ่นะครับแล้วก็ ขนมอบกรอบสองเล แล้วก็ชุดเครื่องนอนคุณภาพโมนิก้าแล้วก็ชมหวานโฮมสเตย์นะครับอ่าแล้วก็อ่ามีอันใหม่เร็วๆนี้น่าจะเข้ามาเป็นสปอนเซอร์เราเราบอกก็ไว้ก่อนเลยครับห้างหุ้นส่วนจำกัดสี่ชายเจริญผลหาดใหญ่สองพันสี่ครับ อ่าอ่ะ แล้วยังไงต่อดีแล้ว
มันปิดแล้วอะไรต่ออีกอ่ะ
<laughs>
เออ เข้าสู่ช่วง Take Care ผิวพรรณค่ะ ช่วงนี้นะคะ เราอยู่ที่ร้านโกดังยำวัตถุดิบหลักที่เขาใช้ประจำเลยก็คือมะนาวสด นอกจากนั้นเราจะใช้มะนาวที่มันเหลืออยู่นะคะ เคล็ดลับในวันนี้สำหรับใครที่เป็นข้อศอกด้าน ตาตุ่มด้าน อาจจะนั่งเล่นไพ่นานเกินอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะแบบว่าเล่นโซเชียลนานเกิน
อ่าโอเค
คอมพิวเตอร์นานเกินค้ำข้อศอกบนโต๊ะอาจจะแบบว่าข้อศอกด้านได้ดำเขียวต้นคออมม่วง
อ่า
อมชมพู อมแบบทับทิมด่างใดๆก็แล้วแต่
เริ่มขมคอแล้วค่ะ
ลาก่อน
แบบยิ่งพูดยิ่งขม
นะคะมะนาวสดก็คือเขาจะมีกรด เอ เอ เทจากธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ ช่วง take care ผิวพรรณของเรานะคะ ชักความออกมาอย่างนี้เลยนะคะ นี่ข้อศอกนะคะ ผิวไม่สม่ำเสมอเราขัดอย่างนี้นะคะ ทิ้งทิ้ง ทิ้งไว้ ล่าสุดล่าสุด
แล้วก็จีจริงนะ
นะคะ ทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาทีพอนะคะนาทีอย่าทิ้งเยอะไปกว่านี้อาจจะแบบว่า
แล้วก็
อย่าทิ้งเยอะ
มันจะแสบเนาะบางทีใช่เพราะว่ามันเป็นกรดห้าห้านาที
ทิ้ง ใช่มันจะแสบไงไม่น่าถามใช่ไปกดก็นะคะ แล้วก็ล้างน้ำเปล่าออกแล้วก็จะได้แบบว่าผิวที่คลีนแล้วก็ผลัดเซลล์ผิวด้วยลองไปทำดูนะคะ ผู้ชมทางบ้านนะคะสำหรับใครที่อย่าลืมนะคะ สามีต้นคอที่เป็นขี้ไคลเขียวด่างบอกแฟนได้เลย แฟนใครที่รู้สึกว่าคุกเข่าบ่อยนะคะ นี่
ทำอะไรอะคะคุกเข่า
โบกได้เลยตำพริกได้เลย
อ๋อ
ตำพริกอย่างเงี้ย
อ๋อส้มตำ
ค่ะอ๋อ
อ่า
โอเคโอเค
นะคะ ได้หมดเลยลองไปใช้กันดูนะคะ กับช่วงนี้ take care ผิวพรรณนะคะ ลองไปใช้กันดูค่ะ กับทางบ้านนะคะ